แม่บอก โอ้เห็นแต่มันท่วมในถิ่นเห็นน้ำเห็นเนาะเยอะแยะ ลมสักลมเขาก็เต็มหนักเท่าไหร่
ดูก่อนได้จ้าสามห้าสามห้าเลยค่ะสามห้าสามตัวร้อย
โอ้ยก็มาเลยมาลงได้
เลือกเลยนะคะวันนี้ลดราคาทุกอย่างเลยจ้า
เออไอ้เก่งว่าอยู่เอ็มก็น้ำท่วมอยู่บ่น่ะเออ ถึงไอ้ <coughs> ถึงไอ้เตอร์มันตัวไปมันไม่รับ
เลือกเลยละค่ะ รวมกันได้นะคะตัวไหนสามห้าสามตัวร้อยรวมได้เลย
โอ้มันท่วมตรงนี้มันใช้อยู่แต่น่ะ โอ้ น้ำมาจากไหน มันเอาเป็นเวลานะลูกเข้ามาใหม่
ดูก่อนได้ค่ะสามห้าสามห้าสามตัวร้อยเลยจ้า
มือนะเขาเลยนะ มันจะตายเห็นแต่หลังคาโอ้โหว่าโอ้
จ้าวางไว้ก่อนก็ได้ค่ะเลือกก่อน เลือกเลยเลือกเลยวันนี้มาลดราคาให้แล้วค่ะ เลือกเลยจ้าไม้ขาวสิบบาทสิบบาท
ได้จักบาทแล้วเขาเลยพูดสามสี่พันเลย
มาทันได้
ไม่พอเยอะพอ เก้า
ได้แล้วบ่ เลือกเลยค่ะ ยี่สิบยี่สิบเลยค่ะไม้ดำยี่สิบไม้ขาวสิบบาท
มาเร็วแล้วต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเราเราต้องเรียนเนาะ อันอันไหนที่คิดว่ามันเป็นอันตรายกับพวกกอไผ่พวกอะไรแบบนี้เอาออกได้เอาออก โอ้แต่ว่าเอาออกแต่ถ้าเอาออกมันก็ยิ่งซอกกระดิ่งโอ้เดี๋ยวไป
เลือกเลยนะคะสามห้าสามห้าสามตัวร้อยเลยจ้า